จะเต็มขนาดไหนก็ดูตรงนี้ครับ โอ้โห
โอ้ ย
โอ้โห
อื้อฮือ
สวัสดีครับไม่ได้โม้ผม JOE ICEBERG และนี่คือเต็มข้อฟุตบอลแร็พเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้เปิดสมุทรปราการสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของแข้งเทพแบงค็อกยูไนเต็ด นาที ยี่สิบหก แบงค็อกมางานเข้าทศวรรษไปถีบใส่ท้องน้อยเต็มๆเปาเจริญศักดิ์ล้มลงโดนหนักไม่ใช่เบากรรมการแจกแดงทศวรรษเก็ตเอานาที สี่สิบหก เจริญศักดิ์เลื้อยลากแล้วก็เปิดเข้าในทอมบีดนลอดดากหลุดมาถึงเดสเกะยิงเข้าไปสบายมากหนึ่งต่อศูนย์ทันทีบียุนไม่เหลือซาก นาที ห้าสิบห้า แทงให้เจริญศักดิ์เลี้ยงจนสุดเส้นหลังก่อนที่เขาจะเปิดหักเข้ากลางจังหวะนี้เอลิอันโดเขายืนดักไม่มีใครประกบเลยยิงเข้าไปเอาให้ประจักษ์ นาที เจ็ดสิบหก ไดสึเกะจ่ายให้เอลิอันโดเห็นช่องว่างๆอยู่ก็จ่ายไปเจริญศักดิ์เติมมาจากฝั่งขวาอยู่ไกลๆแล้วก็ยิงทันทีเป็นประตูในทันใด นาที เจ็ดสิบเก้า วันเดอร์ลากจากซ้ายค่อยๆเลื้อยเลื้อยมาสุดฝั่งขวายังเฉิดฉายเลี้ยงจนสุดเส้นหลังก็เปิดไปยังจุดหมายเข้าหัวพีรพัฒน์ก็จัดให้โขกหาย